Just one looking at you open up my eyes, and I'll stay with you forever all the time. And I'm stepping out to leave it all behind. I'm confident your love will be my side. Just one looking at you open up my eyes, and I'll stay with you forever all the time. And I'm stepping out to leave it all behind. I'm confident your love will be my side. Hold out your hand, hold out your hand, yeah. Every day you're with me when I think I can't stand, think I can't stand, yeah. You got big things coming, part of your plan, part of your plan, yeah. Step up in your love, I say you're the one I want. The love that you were giving is salvation. You will keep me moving if I'm patient. I just wanna get right to the reason. You love me so I could I be complacent. Not afraid of the battles I've been facing. Nothing that you do is ever wasted. And you got the fire like I'm blazing. 'Cause I'm just trying to copy when I'm pasting. Just one
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเลยกันละอมยิ้มทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ และวันนี้นะคะ Rika อยู่กับน้องโนเกียค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ไม่ได้เจอน้องนานคิดถึงมากอืม
<laughs> ไม่ได้เจอนานมาก
อือหือ
จนพี่เกอร์ตอนนี้พี่เกอร์โตเป็นหนุ่มแล้ว
ใช
ใกล้จะต้องทำหมันแล้ว
่ โอ้ยคิดถึงไข่น้อยๆ
เออไม่ได้พามาด้วยอ่ะรอบเนี้ย
<laughs> เอ อคิดว่าพามาคงไม่ได้ถ่ายรูปแน่นอนนะคะ
ใช่ก็คงไล่จับพี่เกอร์กันนะคะ
อ่าฮะโอเคถามโนเกียดีกว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้กลับมาถ่ายกับอมยิ้มทริปเราอีกครั้งหนึ่ง
อืมโอเคเลยค่ะ ยิ่งเห็นแสงวันนี้ก็
อืม
ค่อยชื่นใจหน่อยว่าได้รูปชัวร์
อ่าฮะไม่เอาฝนมาแน่นอนวันนี้
ๆเออก็ไม่แน่นะคะ
อุ๊ย
<laughs> ล้อเล่นไม่เอามา
<laughs> อ่าโอเควันนี้มากับแดดนะคะรับรองว่าแบบว่าสวยๆอะไรประมาณนี้อืม
อืม เพราะเรารู้ตัวเองไงว่าแบบเออถ้าถ่ายกับแสงมันจะโอเค
อ่า
ใช่เป็นคนที่ต้องเจอแสงถ้าไม่เจอแสงคือ drop
<laughs> ไม่นะพี่ว่าแบบว่าอย่างเราคือสวยไงได้ทุกสภาพอากาศอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เออ
อ่า อ๋อ
อย่าไปคิดมาก
อ่ะได้ได้ได้
อ่าโอเคถามโนเกียดีกว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่บ้างคะ
ช่วงนี้เหรอคะก็ถ่ายแบบแล้วก็รับงาน MC พิธีกรเรื่อยๆค่ะ
อืมอือหือ
งานก็จะแบบเรื่อยๆไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อก่อน
อ่าฮะ
ก็หลังจากที่โควิดมางานก็ drop ลงอะไรเงี้ย
อ่าฮะและคิดว่าต่อไปอาจจะดีขึ้นไหม <laughs> สาธุ
ก็อาจจะดีขึ้นนะคะ
คือบนบานศาลกล่าวไว้เลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่
นี่ โอเคแล้วก็แบบช่วงนี้งานถ่ายแบบเยอะมากไหม
งานถ่ายแบบก็เหมือนปกติที่รับแรกๆเลยค่ะแต่ที่จะโอเคหน่อยก็คืองานพริตตี้ MC อะไรอย่างงี้
อืมอือหือ อ่า แสดงว่าก็ไปเจอโนเกียได้ตามงานอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมไปก็อย่าแบบว่าไปมือเปล่ามีขนมติดไม้ติดมือไปด้วยอะไรอย่างงี
อืม เออเอาติดไปได้นะคะ
้
ลูกอมสักเม็ดสองเม็ดก็ไม่ว่ากันนะคะ
<laughs> เป็นกำลังใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเคโอเคน่ารักมากเลยค่ะวันนี้โอเคเราก็เจอกับโนเกียซึ่งแบบว่าทุกคนแบบน่ารักกันมากเลยนะคะวันนี้ถ่ายกันสนุกมากเดี๋ยวให้โนเกียนะคะฝากวาร์ปนิดนึงเผื่อใครหลายคนยังไม่ได้เข้าไปติดตามน้องอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ ลืมบอกเร็วๆเนี้ยเดี๋ยวโนจะอาจจะมีแบบพาไปเที่ยวถ่าย
อืม
vlog นะคะไปเที่ยวสมุยก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะช่องอะไรนะ
อุ๊ย อ่า อ้าว พี่ก็ไม่รู้แล้วสิเออ
ช่องโนเกียสุธาสินีนะคะก็ช่อง YouTube Channel ค่ะก็ฝากไปติดตามแล้วกันนะคะ
อ่านี่ เข้าไปติดตามเลย
อาจจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่ <laughs> ว่างๆใช่ก็
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
ต้องแบบถ่ายเองตัดเองทุกอย่างทำเองหมดเลยก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่แต่ก็ทนดูหน่อยนะคะ
อือหือ ทนดูหน่อยรับรองว่าน่ารักแน่นอน FC ต้องเข้าไปติดตามนะคะถ้ากล้าเข้าไปติดตามรูปสวยๆของโนเกียได้ที่เพจอมยิ้มทริปนะคะรับรองว่ารูปสวยๆแน่นอนถ้าใครที่พลาดคลิปนี้นะคะก็รอดูได้เลยนะคะว่าเดี๋ยวจะมีทริปโนเกียอีกแน่นอนค่ะโอเค
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่แล้ว อืม ใช่แล้วก็ฝากกดติดตามอมยิ้มทริปไว้ด้วยละกันนะคะนอกจากโนแล้วก็ยังจะมีสาวสาวแซ่บๆอีกเยอะมาก
อ่าอ่าฮะใช่แล้วแน่นอนค่ะก็ไปเจอตัวเป็นๆอย่างนี้ได้เลยที่อมยิ้มทริปนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อืมโอเคค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away. I know one day we'll come back around. The future is now. The future is now. The future is now.